สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบอีกกันอีกแล้ว
ค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ Unicorn Clinic ค่ะ วันนี้นะคะ มีลูกค้ามาทำร่องแก้มนะคะ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ชื่อวีค่ะ
เออพูดดังๆได้นะคะ
อะไรอะไรนะคะ
มันมันพูดไม่ค่อยได้
อ๋อพูดไม่ค่อยได้เพราะว่าเพิ่งเพิ่งออกมาจากห้องเลยนะคะออกเพิ่งแบบทำเรียวๆ
อ๋อโอเค อ่าเดี๋ยวให้น้องมินดูชื่อลูกค้าก็ได้ลูกเนาะ
ค่ะลูกค้าชื่อคุณวีนะคะวันนี้ลูกค้ามาทำร่องแก้มนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าจะมีปัญหาร่องแก้มลึกแล้วก็เห็นได้ชัดมากเลยเวลาที่ยิ้มนะคะ
โอเค
อ่าหลังจากที่ทำเสร็จทันทีก็คุณวีจะสังเกตได้ว่าน่าจะเด็กขึ้นมากเลยร่องแก้มก็จะ หายแล้วนะคะตรงนี้ พอใจไหมคะกับที่คุณหมอทำให้ ค่ะพอใจมากคือตอนนี้ตอนนี้คุณวียังรู้สึกแบบบวมๆอยู่นะคะค่ะอ่ามีอะไรอยากอยากจะฝากให้กับ เพื่อนๆทางบ้านไหมคะว่า
คุณหมอทำไม่เจ็บ
อ่า อะไรนะคะ
คุณหมอทำไม่เจ็บ
คุณหมอทำไม่เจ็บเลย
หมอทำไม่เจ็บนะคะ
อ่า
โอเค
ทำทำทำไมถึงตัดสินใจมาทำกับคุณหมอคะ
เพราะว่าดูรีวิว แล้วก็ สวยค่ะ
อ๋อดูรีวิวแล้วสวยก็คือลูกค้าก็เลยตัดสินใจมาทำเลยนะคะ
<laughs>
ค่ะ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะเสริมร่องแก้มสามารถทักเข้ามา ในเพจของเราได้เลยนะคะ Unicorn Clinic ค่ะจะมีแอดมินออมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสามารถทักเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะแอดมินและคุณหมอเราใจดีมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ออมจะไม่ค่อยได้ออกกล้องนะคะ จะให้น้องเป็นคนออกแทนเนาะโอเคสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมีอ่าร่องแก้มตื้นๆแบบนี้นะคะ แบบฉีดฟิลเลอร์บ่อยแล้ว เติมไขมันบ่อยแล้วหลายรอบแล้วนะคะ เปลืองเงินเนาะสามารถมาเสริมซิลิโคนได้เลยนะคะ อันนี้นะคะหลังทำทันทีนะคะ จะเห็นได้ว่าก่อนทำเนี่ยน้องร่องลึกมากนะคะ อันนี้คือหลังทำทันทีนะคะ แผลในปากแค่สองมิลนะคะ เล็กๆเนาะบวมน้อยนะคะ หายช้ำไวดูแลแผลง่ายนะคะ แล้วก็ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ เสริมร่องแก้มนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ยา หนึ่งพัน บาทเนาะ อ่าโปรนี้นะคะยังยังมีให้อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าของแถมของเราวันนี้จะเป็นยาลดบวมนะคะ มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักมาจองเสริมร่องแก้มวันนี้เท่านั้นนะคะ สิบ คนเท่านั้นนะคะ ที่แอดจะให้นะ แอดกับน้องมินไปขอหมอมาให้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคจ้า แล้วก็น้องมินแนะนำสถานที่หน่อยจ้า
สถานที่นะคะ ยูนิคอร์นคลินิกของเราจะอยู่ที่จุฬาสิบสองนะคะ อยู่ที่โครงการสวนหลวงสแควร์นะคะสำหรับท่านที่เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวเราที่โครงการของเราจะมีที่จอดรถให้สำหรับลูกค้ามากกว่า หนึ่งร้อย คันเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่มาเดินทางมาด้วยเอ่อ บี ที เอส นะคะ สามารถลงที่สถานีสนามกีฬาทางออกหมายเลขสองได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถนั่งวินเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ
ค่ะแล้ว แล้วก็นะคะตอนนี้นะคะยูนิคอร์นคลินิก สาขาสองของเรานะคะอยู่ที่สาขารามคำแหงซอยสามสิบสี่นะคะ สาขานู้นนะคะจะเป็นอ่า เคส skin นะคะโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมต่างๆฉีด fat นะคะแล้วก็ทรีทเมนต์หน้าใดๆนะคะ นะคะก็มา เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตอีกทีเนาะว่าสาขาสองเราเปิดเมื่อไหร่นะคะวันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปพักผ่อนก่อนนะคะแล้วก็วันนี้เคสของเราหมดแล้วนะคะเคสสุดท้ายวันนี้ไม่ได้ไลฟ์เลยเจอกันพรุ่งนี้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยว
ค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวให้คุณวีกลับไปพักผ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะกับน้องมีนแล้วก็แอดแอดมินออมนะคะ ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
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 อืม ลูกค้าเขินไปเมียบ้าน